ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 12 เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลาภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย ลูกา 17 ข้อ 6 พระองค์จึงตรัสว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเพียงเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง ท่านก็จะสั่งต้นหม่อนนี้ได้ว่าจงถอนขึ้นออกไปปักในทะเล แล้วมันก็จะเชื่อฟังท่าน ยากอบบทที่ 5 ข้อ 14 15 มีใครในพวกท่านเจ็บป่วยหรือจงให้คนนั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมา และท่านเหล่านั้นอธิษฐานเผื่อเขา และชโลมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์ผู้เป็นเจ้า การอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรค และองค์ผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นได้ และถ้าเขาเคยทำบาป พระองค์ก็จะทรงให้อภัย 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 4 เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเขานี้แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก สดุดี 25 ข้อ 4 ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงให้ข้าพระองค์รู้จักพระมรรคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิถีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้อ 5 ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์ และขอทรงสอนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่วันยามค่ำค่ะ
คุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระวจนะเป็นความจริงนะคะหรือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เป็นชัยชนะของเราเป็นชีวิตแล้วก็มีทรงพลานุภาพพระวจนะคำของพระเจ้าเราต้องยึดไว้นะคะถ้าเราไปยึดอย่างอื่นมันก็จะมีวันเสื่อมวันสลายวันสูญสิ้นวันหมดสภาพแต่ว่าพระวจนะคำของพระเจ้าไม่มีวันเสื่อมสลายนะคะไม่มีวันสูญสิ้นอย่างมั่นคงปักเด่นที่สวรรค์เพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดในการที่จะดำเนินชีวิตไม่ใช่ว่าเรานะคะดำเนินชีวิตตามความคิดตามอุดมการณ์ตามวิถีของโลกตามเนื้อหนังตามกิเลสตัณหานะคะ ตามวิญญาณชั่วตามวิญญาณที่อยู่ในย่านอากาศไม่ได้เพราะว่าอะไรคะมันจะเข้าสู่ระบบของความมืดหรือของซาตาน นะคะเราต้องดำเนินชีวิตที่แตกต่างก็คือเราต้องยึดพระคำเพื่อตัวเราเองในฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 12 เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย นี่คือแสนยานุภาพ นี่คือพระวจนะวันนี้จะโฆษณาพระวจนะหน่อย ใครก็แล้วแต่ที่ดำเนินชีวิตที่ล้มเหลวแล้วก็ผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีก ผิดแล้วผิดอีกไม่เคยถูกต้องไม่เคยที่จะเจริญขึ้นสูงขึ้นไม่ได้ตกระกำลำบากวันนี้มาเริ่มต้นใหม่ให้เรามาใส่ใจสนใจพระวจนะ เชื่อพระวจนะคิดตามพระวจนะพูดตามพระวจนะปฏิบัติตามพระวจนะ ในถ้อยคำของพระเจ้าบอกเราชัดเจนพระวจนะคำของพระเจ้ามีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ แล้วก็พระคำของพระเจ้าเนี่ยทำให้เรามีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด ถ้าเราต้องการที่จะมีชีวิตแห่งชัยชนะและชีวิตที่มีชัยชนะซึ่งมีพระสิริเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเราเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรามีความรู้และเราเข้าใจการเปิดเผยสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการประยุกต์ใช้พระคำของพระเจ้า พระวจนะเป็นถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าบันทึกแล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกของพระเจ้าได้รู้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้นำพระคำของพระเจ้าไปเชื่อแล้วก็ไปปฏิบัติตาม เราต้องยึดพระคำของพระเจ้าเพื่อตัวเราเองด้วยเมื่อเรายึดพระคำของพระเจ้าเรานั่นแหละจะได้รับประโยชน์เรานั่นแหละจะได้รับการเพิ่มพูนเรานั่นแหละจะเข้มแข็งและกล้าหาญเรานั่นแหละจะมีชัยชนะพระเจ้าจะประทานพระคำของพระเจ้าให้กับเราเพื่อให้เราดำเนินชีวิตด้วยฤทธิเดชพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่แตกต่างกว่าคนในโลกใบนี้ ไม่ดำเนินชีวิตตามความคิดไม่ดำเนินชีวิตตามประสบการณ์ตามสถานการณ์ที่ผลักดันจากข้างนอกไปข้างในตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นมารซาตานเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเคลื่อนไหวตั้งแต่ภายนอกเพื่อจะกระทบภายใน เมื่อภายในของเราไม่มีพระคำเราก็กระวนกระวาย ไม่มีสันติสุขแต่ถ้าเรามีพระคำของพระเจ้ามีความเชื่อในพระวจนะเราสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเรามีสันติสุข แม้ว่าเราจะเดือดร้อนแม้ว่าเราจะมีปัญหาภายนอกกระทบกระทั่งนะเรียกว่าผลักดันเรากดดันเราขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีสันติสุขมีพระคำมีการคืนดีกับพระเจ้าเราจะไม่หวั่นไหว เราจะชนะทุกปัญหาเอเมนเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะยึดมั่นพระวจนะยึดพระคำของพระเจ้าไว้เพื่อการดำรงชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้าและเราก็จะสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเพราะว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความคิดของเราแต่เราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าก็คือมีพระวจนะก็คือมีพระประสงค์ของพระเจ้ามีพระวจนะก็คือมีวิธีที่ถูกต้องมีพระวจนะก็คือมีวิถีที่ถูกต้อง แล้วก็แถมไปด้วยว่าเป็นวิถีสุขภาพดีวิถีเลิศ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปทำดูที่ผ่านมาให้มันผ่านไปเราอาจจะผสมปนเปื้อวันนี้ดำเนินชีวิตตามความคิดวันนี้ดำเนินชีวิตตามพระคำวันนี้เราก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะจดจ่อที่จะตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระวจนะแล้วก็ให้เราทำตามพระคำให้ได้ เราจะไม่นะคะก็เรียกว่าขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวรักพระคำเดี๋ยวไม่รักพระคำเดี๋ยวทำตามความคิดเดี๋ยวทำตามพระคำเราก็จะสารวนอยู่ตรงนั้นเราไม่สามารถที่จะก้าวไปพระสิริหนึ่งไปอีกพระสิริหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นการที่เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะเรากำลังดำเนินชีวิตตามลิขิตที่พระเจ้าลิขิตไว้แล้วก็เราสามารถที่จะเพลิดเพลินไปกับพระวจนะคำของพระเจ้าถ้าเราเชื่อและเราปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าเราจะปลอดภัยเราจะประสบความสำเร็จแม้จะมีปัญหามากมายแต่เราจะทะลุทะลวงได้เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้ามีชีวิต และพระวจนะคำของพระเจ้าทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจ เอเมน เพราะฉะนั้นในแต่ละวี่แต่ละวันมันมีสิ่งมากมายที่มาเรียกร้องให้เราปฏิบัติตามแต่วันนี้ขอท้าทายให้เราปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้านี่คือวิธีที่จะทำให้เราเป็นหัว วิธีที่จะทำให้เราสูงขึ้นในฐานะที่เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ เราต้องปฏิบัติตามพระคำ หลายคนนะคะอธิษฐานแต่ไม่ทำตามพระคำเราจะไม่ประสบความสำเร็จไม่เพียงแต่เราอธิษฐานการอธิษฐานนั้นทำให้เราเข้มแข็งทำตามพระคำทำให้การเจิมทำให้การพระวิญญาณเคลื่อนไหวและเราก็จะต้องเชื่อฟังพระวิญญาณด้วยจนเรานำพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติ ถ้าเรามีแต่อธิษฐานแต่เราไม่อ่านพระคำเราไม่สนใจพระคำเราไม่เชื่อพระคำและเราก็ไม่เอาพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติเราจะอธิษฐานมากน้อยแค่ไหนก็จะไม่เกิดผลวันนี้เราต้องทราบนะคะว่าถ้าเราเชื่อและอธิษฐานแล้วก็เอาพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติตามแล้วก็เราจะเป็นเขาเรียกว่ายิ่งกว่าซูเปอร์สตาร์ ของพระเจ้าเราอย่าไปเข้าใจผิดว่าเราอธิษฐานเท่านั้นแล้วเราก็ไปดำเนินชีวิตตามความคิดผิดพระประสงค์ของพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยเราต้องเอาพระคำของพระเจ้าไปเชื่อแล้วไปดำเนินชีวิตไม่ใช่อธิษฐานแต่เราไปทำบาปไม่ถูกต้องเราอย่าไปดำเนินชีวิตตามความคิดของเราเราต้องดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงนำเราแต่ที่จริงแล้วการอธิษฐานมีฤทธิ์เดชมีฤทธิ์อำนาจถ้าเราทำตามพระคำ ถ้าเราไม่ทำตามพระคำเราก็อธิษฐานขอไปทีคำอธิษฐานของเราจะเป็นโมฆะคำอธิษฐานของเราจะไม่เกิดผลเพราะฉะนั้นการที่เราจะเกิดผลเราต้องรู้ว่านะคะว่าพระคำกับการอธิษฐานกับพระวิญญาณต้องไปในทิศทางเดียวกัน แล้วการอธิษฐานนะจึงจะได้รับคำตอบแล้วก็มีฤทธิเดชมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเราต้องเป็นคนชอบธรรมด้วยอย่าลืมคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมผู้ชอบธรรมคือคนที่เชื่อตามพระคำแล้วก็ปฏิบัติตามพระคำ อยู่ฝ่ายพระเจ้าแล้วคำอธิษฐานของเราจะเกิดผลแน่นอนเอเมน เราจะไม่สักแต่อธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าที่เราอธิษฐานเราได้ระดับหนึ่งแต่เราจะต้องนะคะอธิษฐานด้วยเชื่อพระคำด้วยทำตามพระคำด้วยแล้วก็สถานการณ์ถึงจะเปลี่ยนถ้าเราอธิษฐานแต่เราก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เราอธิษฐานแค่เราพูดขอไปทีและเราก็ไม่ใส่ใจพระคำของพระเจ้าแล้วก็ไม่ใส่ใจเรื่องการอธิษฐานนั่นเอง พระเจ้าต้องการให้เราทราบนะคะการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานการที่เราอธิษฐานมากมายและการที่เรายึดพระคำของพระเจ้าด้วย การที่เราปฏิบัติการที่เราทำตามพระวจนะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทราบ นะคะสิ่งที่พระองค์ต้องการก็คือให้ชีวิตของเราใส่ใจสนใจพระวจนะแล้วก็อธิษฐานสามัคคีธรรมกับพระเจ้านมัสการพระเจ้าแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าจะนำพระคำของพระเจ้ามาเปิดเผยสำแดงเพราะว่าเราอธิษฐานเราจะเข้มแข็งเราจะมีพลังในการที่จะทำตามพระวจนะพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของท่าน เอเมนหลายคนไม่อธิษฐานบางคนก็อ่านแต่พระคัมภีร์แต่ไม่อธิษฐานก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะมีกำลังในการที่จะทำตามพระคำ เราก็ดำเนินชีวิตในวิถีแบบความรู้ที่ไม่มีการเจิมความรู้ที่ไม่มีการเปิดเผยสำแดงไม่เป็นเลมาจะเป็นแค่ตัวอักษรหรือว่าความรู้ทางศาสนาศาสตร์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐาน เพื่อพระวิญญาณจะเคลื่อนไหวเราต้องนมัสการเพื่อพระวิญญาณจะเคลื่อนไหวเมื่อเราอ่านพระคำพระวิญญาณจะทรงเปิดเผยพระคำของพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะเข้มข้นไปกับพระวิญญาณเราจะเข้มข้นไปกับบรรยากาศในการที่เราเคลื่อนไปกับมิติฝ่ายวิญญาณนี่คือการเคลื่อนด้วยพระสิริของพระเจ้า นะคะเพราะฉะนั้นการอธิษฐานต้องบวกไปด้วยการที่เราเชื่อพระคำทำตามพระคำเราถึงจะประสบความสำเร็จ ไม่อธิษฐานแล้วก็เราไม่สนใจพระวจนะเรายังไปดำเนินชีวิตตามวิถีของเราก็ไม่ได้รับประโยชน์นะคะ ก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะว่าการที่เราอธิษฐานเราต้องเป็นคนที่เชื่อฟังด้วย เราต้องเป็นคนที่ยึดพระวจนะคำของพระเจ้าถ้าเรายึดพระคำของพระเจ้าเชื่อตามพระคำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำชีวิตของเราดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าและเราก็จะมีชัยชนะ และเราก็จะประสบความสำเร็จและเราก็จะเพลิดเพลินไปกับพระวจนะและพระสิริของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน เมื่อเรามานมัสการพระเจ้าเราต้องการพระวจนะไม่เพียงแต่เราได้นมัสการได้ร้องเพลงแล้วเราก็กลับบ้านเราก็ไม่ได้ครบบริบูรณ์เราก็ได้เหรียญด้านเดียวเหรียญที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือต้องมีสองด้านนะคะมันจะไม่เป็นเหรียญปลอมเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในการปฏิบัติต่อถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าวิถีทางที่ถูกต้องเพราะนั้นการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องรับนโยบายของพระเจ้าแผนการแผนงานของพระเจ้าไปดำรงชีวิตให้ถูกต้อง เอเมน เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อในเรื่องการอธิษฐานเชื่อในเรื่องการนมัสการเชื่อในเรื่องฤทธิเดชเชื่อในเรื่องการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อในพระคำของพระเจ้าเราสูงขึ้นแน่นอนวิถีชีวิตของเราก็จะถูกต้องเสมอ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราต้องเลือกให้ครบเราดื่มเรา ไม่ใช่ว่าเราจะหายใจเท่านั้นเราต้องรับประทานอาหารด้วยเราถึงจะมีชีวิตแล้วก็เราจะต้องดื่มน้ำด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าเราต้องอธิษฐานด้วยนมัสการด้วยและเราก็มีพระคำของพระเจ้าพระวิญญาณจะเคลื่อนไหวในชีวิตของเราอย่างไม่ธรรมดา ให้พระคำของพระเจ้าที่มีการเปิดเผยสำแดงตามของประทานตามที่พระวิญญาณเปิดเผยให้กับเราด้วยเมื่อเราอ่านเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราขอการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระเจ้าและพระวิญญาณจะเป็นบรมครูพระองค์จะสอนเราพระองค์จะเปิดเผยถ้อยคำที่สดใหม่มีชีวิตนะคะ จำเป็นมากที่เราจะต้องดำเนินชีวิตโดยการที่เรายึดพระคำไว้เพื่อตัวเองเมื่อพระเจ้าเปิดเผยเรายึดไว้เอาไปทำตามนะคะอธิษฐานก่อนในการอ่านพระคำอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดเผยอธิษฐานขอพระเจ้าสอนเราให้พระวิญญาณเปิดเผยพระคำและพระคำนั้นก็จะสดใหม่และพระคำนั้นก็จะมีชีวิตและพระคำนั้นก็จะทรงพลานุภาพอยู่เสมอพระเจ้าจะพูดกับคนที่อธิษฐานพระเจ้าจะพูดกับคนที่ขอจากพระเจ้าขอการเปิดเผยสำแดงว่าพระเจ้าจะพูดกับเราผ่านพระคำของพระเจ้าอย่างไร เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเดินในเส้นทางแห่งพระพรเราสามารถที่จะเดินในเส้นทางที่เป็นพระพรได้เมื่อเราปฏิบัติตามพระวจนะถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่เราต้องดำเนินชีวิตโดยการที่ปฏิบัติตามพระวจนะนะคะ ไม่ใช่บอกว่าเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วเราก็ไปเอาวิถีในการดำเนินชีวิตที่ไม่มีพระคำดำเนินชีวิตตามโลกตามสถานการณ์ต่างๆพระคำของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชีวิตใหม่ พระคำของพระเจ้าเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงเราที่จะทำให้พระสิริของพระเจ้าเพิ่มขึ้นในชีวิตของท่านแล้วก็การที่เราได้รับการเปิดเผยยิ่งใหม่สดพระคำของพระเจ้ามีทั้งโลโกสแล้วก็เลมาเราต้องเข้าใจในหลักการเป็นวิชาการเราก็เป็นการเปิดเผยที่ใหม่สดพระคำของพระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นศักยภาพและประสิทธิภาพเมื่อเราได้รับการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ชัดเจนพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงแน่นอนสิ่งที่เรานำพระคำของพระเจ้าเชื่อพระคำพระเจ้าแล้วก็นำไปปฏิบัติเราจะประสบชัยชนะเราจะถูกยกขึ้นชีวิตของเราจะมีชัยชนะอย่างต่อเนื่อง การดำเนินชีวิตของเราตามหลักการพระคำของพระเจ้าตามพระวิญญาณเปิดเผยสำแดงเราจะเป็นคนที่ได้รับพระพรเรากำลังดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่พระวิญญาณทรงนำเราพระวิญญาณจะไม่เอาอะไรมาให้เรานอกจากการเปิดเผยพระคำของพระเจ้านะคะแต่ละวี่แต่ละวันเราดำเนินชีวิตเรามีพระคำอยู่ในใจของเราไหม เราอ่านพระคำไหมเราคิดถึงพระวจนะไหมถ้าเราคิดถึงพระวจนะคือเราคิดถึงพระเจ้าถ้าเราคิดถึงพระเจ้าก็คือเราต้องมีพระคำเราต้องใส่ใจสนใจในการที่จะปฏิบัติตามพระคำ วันนี้พระเจ้าพูดกับเราเรื่องอะไรวันนี้พระเจ้าพูดกับเราเรื่องให้เราสนใจพระวจนะนี่คือถ้าเราต้องการที่จะมีชัยชนะมีชีวิตที่เพิ่มพูนมีชีวิตที่มีพระสิริเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นวิธีที่ถูกต้อง ก็คือยึดพระวจนะคำของพระเจ้าที่มีการเปิดเผยสำแดง เราถึงจะบอกว่าเราเป็นคนชอบธรรม พระคำกล่าวว่าเราเป็นคนชอบธรรม เพราะเราเชื่อใน ก็เรียกว่า สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเชื่อก็คือเชื่อพระคำของพระเจ้าเราต้องเชื่อแล้วก็ยืนยันยืนหยัดต่อพระคำของพระเจ้าถึงเราจะบอกว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมด้วยความเชื่อไม่ใช่ว่าเชื่ออะไรก็ได้แล้วก็ไปประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมไม่ได้นะคะเราต้องเชื่อพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ก็คือพระคำพระองค์เป็นพระวาทะ เราต้องยึดพระวาทะเราต้องยึดพระคำนั่นเอง ถ้าเรายึดพระคำของพระเจ้าไปดำรงชีวิตซาตานจะกล่าวหากล่าวโทษเราอย่างไรก็แล้วแต่กล่าวหากล่าวโทษอดีตเราที่เคยผิดพลาดที่เคยทำผิดทำบาปที่เคยล้มเหลวมาในอดีตให้มันประกาศไปมันไม่สามารถที่จะทำให้เราล้มเหลวได้ ถ้าเรายึดพระคำบาปของเราจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะเมื่อเราเชื่อและปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระเจ้าเมื่อเราบังเกิดใหม่เมื่อเรามีชีวิตใหม่เมื่อเราถูกสร้างใหม่เราจะรับพระพรเราต้องเป่าประกาศความเชื่อของเรา อย่าให้แต่มารซาตานประกาศว่าเราเป็นคนบาปว่าเราเป็นคนชั่วเราเป็นคนเลวเราเป็นคนล้มเหลววันนี้เราต้องประกาศความดีงามของพระเจ้าและเรายึดพระคำของพระเจ้าปฏิบัติตามพระคำพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจะอยู่เหนือท่านท่านจะมีชีวิตมีชัยชนะเหนือบาปมีชัยชนะเหนือคำสาปมีชัยชนะเหนือความล้มเหลวต่างๆขอท้าทายถ้าเราเชื่อพระคำทำตามพระคำคุณจะได้ดีแน่นอน เราจะไม่ฟังคำโกหกของมารซาตาน โดยการไปทำตามโลกทำตามความคิดทำตามวิถีการดำเนินชีวิตเก่าๆของเราวันนี้เราต้องทิ้งชีวิตเก่า แล้วก็ดำเนินชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ก็คือดำเนินชีวิตตามพระวจนะตามความเชื่อ เชื่ออะไรเชื่อพระคำ ยึดพระคำทำตามพระคำไม่ใช่ไปยึดอุดมการณ์ของเราไม่ใช่ไปยึดหลักการของเราความคิดของเราเป็นใหญ่นะคะ บางคนนะคะ ฉันเห็นว่าถ้าเขาจะทำอะไรเขาจะทำ เขาไม่สนใจว่าพระคำของพระเจ้าจะพูดอะไรกับเขาไม่สนใจเสียงของพระเจ้า เขาไม่สนใจว่าคนของพระเจ้าจะเตือนจะพูดจะบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าอย่างไรเขาไม่สนใจเพราะเขามั่นใจว่าเขามีอุดมการณ์เขาจะทำแบบนี้ นะเขาเชื่อของเขาแบบนี้อันนั้นเป็นป้อมความคิดเหตุผลจอมปลอมวันนี้เราต้องทำลายป้อมความคิดเหตุผลจอมปลอมให้พระวจนะเข้าไปแทนที่ บางคนเชื่อพระเจ้าแล้วไม่จำเป็นต้องไปโบสถ์มีความคิดแบบนี้คือป้อมของตัวเอง คุณต้องไปอ่านพระคำของพระเจ้าให้เยอะๆอย่าไปอ่านแต่ตอนที่เราชอบนะเราต้องเปิดใจต่อพระวจนะ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นคริสเตียนที่ไม่มีป้อม เป็นคริสเตียนที่จะไม่ใช่ว่าบ้าอุดมการณ์ของตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่ต่อต้านพระวจนะเอาลงให้หมด ให้เรายึดพระคำของพระเจ้าอย่ามาแข็งกระด้างต่อพระคำเราต้องดื้อต่อมารเราจะไม่ดื้อต่อพระคำเราต้องรู้นะคะว่ามาตรฐานของชีวิตของมนุษย์เราที่แท้จริงก็คือเราต้องยึดพระคำ ไม่ใช่ไปยึดคนนี้พูดคนนั้นพูดแล้วก็ยึดอุดมการณ์ของตัวเองหรือไปยึดหลักการวิชาการโน่นนี่ดีที่เรามีความรู้แต่เราต้องอย่าลืมนะคะว่าการที่เรายึดนะบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้านะ แล้วก็อย่ามาบอกว่าเราก็เชื่อพระเจ้าเหมือนกันนะทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมเราอย่างนี้ก็เราไม่ได้ยึดพระวจนะไว้เราไม่ทำตามพระคำของพระเจ้า เราไปยึดอุดมการณ์ของเราความคิดบางทีไม่ใช่ความคิดของเราเป็นความคิดของชาวบ้านด้วยซ้ำไปหรือประสบการณ์กับคนอื่นเขาสอนเราเรื่องนั้นประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะก็ขอพระเจ้าช่วยเราเพราะนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้ยึดประสบการณ์คนนั้นคนนี้พระเจ้าจึงให้เรายึดพระคำของพระเจ้าและเราจะเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งได้เพราะว่านะพระคำได้กล่าวไว้เช่นนั้น ในหนังสือโยชูวาบทที่1ข้อที่8เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่กำลังหลงไหลอะไรอยู่วันนี้เราต้องการชีวิตที่ถูกต้องไหมเราต้องการที่จะชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในเส้นทางของพระเจ้าไหมเราต้องยึดพระคำไม่ใช่ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักการไม่ใช่ยึดอุดมการณ์ของตัวเองไม่ใช่ยึดสิ่งต่างๆที่อยู่เขาเรียกว่าหลายรอบเราสถานการณ์ต่างๆนะเราไปวิ่งตามสถานการณ์ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามันมีเยอะแล้วเราก็ไม่ทราบว่าแต่ละเรื่องนี้มันถูกต้องหรือเปล่า แต่พระคำของพระเจ้าจะทำให้เราดำเนินชีวิตพระเจ้าจะรับประกันคุณภาพ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะตรวจสอบการดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะ เป็นเรื่องง่ายที่เราจะพบการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องง่ายที่เราจะพบความปรารถนาชีวิตที่ประสบการณ์ที่เป็นจริงตามพระวจนะเมื่อเราเชื่อพระวจนะเมื่อเราแน่ใจมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราและเรานำไปปฏิบัติและยึดพระวจนะคำของพระเจ้าไปต่อสู้กับปัญหาไปต่อสู้กับบาปไปต่อสู้กับมารไปต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจ สิ่งที่เราจะต้องเชื่อสิ่งที่เราจะไปปฏิบัติแล้วพระคำของพระเจ้าจะมีชีวิตแล้วก็มีฤทธิเดชพระคำของพระเจ้าทำให้เรามีชัยชนะนะคะ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามความคิดของเรานะคะความคิดของเราก็คือความคิดของมนุษย์ ไม่ใช่แต่ของคนอื่น เราก็จะไปไม่ถึงไหนเพราะฉะนั้นเราไม่เพียงแต่อธิษฐานแต่เราจะยึดพระวจนะไม่เพียงเราได้นมัสการได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแต่เราจะต้องมีพระคำเราจะต้องมีทั้งน้ำมีทั้งอาหารมีทั้งอากาศมีทั้งออกซิเจนเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่เอเมนเพราะฉะนั้นเราต้องมีภาคปฏิบัติ นะไม่เพียงแต่เราอธิษฐานพูดพูดพูดแต่เราต้องเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติเราจะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าก็คือตามความเชื่อที่เราบอกว่าเราถูกสร้างใหม่เรามีชีวิตใหม่เราต้องรับพระคำนะคะการถูกสร้างของเราเราต้องมีพระคำการสร้างบ้านมันยังมีสูตรต้องใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นอุปกรณ์เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการสร้างชีวิตของเราเพื่อเราจะประสบความสำเร็จเพื่อเราจะได้รับการจัดเตรียมนะที่ดีที่สุดที่มาจากพระเจ้าก็คือพระวจนะ เราทิ้งพระวจนะไม่ได้เราไปดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามโลกตามความคิดเหตุผลจอมปลอมเราไม่มีวันประสบความสำเร็จวันนี้ขอท้าทายให้เราที่จะยึดพระคำของพระเจ้าไว้เพื่อตัวเราเอง เพื่อชีวิตของเราจะเจริญนั่นแหละบางคนมาคิดว่าโอ้ถ้าทำตามพระคำพระเจ้าพระเจ้าจะได้ประโยชน์ไม่ใช่เรานั่นแหละได้ประโยชน์ ขอพระเจ้าเมตตาเราค่ะแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรความเชื่อของเราที่จะอยู่ในพระคำของพระเจ้าและเราจะชนะอยู่เหนือทุกสถานการณ์ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราทั้งหลายจะมีประสบการณ์แห่งชัยชนะเราจะมีประสบการณ์แห่งการก้าวหน้าแล้วก็เติบโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเราเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับเรามีปัญญาของพระเจ้าก็คือมีพระคำของพระเจ้ามีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนก็คือมีพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราเชื่อแล้วก็ยึดแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าจึงเรียกว่าเราเป็นคนเชื่อที่มีความชอบธรรมและเราจะเจริญขึ้นและเราจะมีสุขภาพดีและโออำนาจของซาตานจะอยู่ใต้เท้าของเราพระองค์เจ้าค่ะพระองค์จะให้พระสิริของพระองค์เติมเต็มในชีวิตของเราพระองค์จะให้พระสิริของพระเจ้าเพิ่มขึ้นเมื่อเราเชื่อและทำตามพระวจนะลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ที่พระองค์เตือนเราให้เราใส่ใจสนใจในการเชื่อและทำตามพระวจนะคำของพระเจ้าเราก็จะได้รับพระพรเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาเมนอาเมนพระเจ้าพรอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ค่ะ ทุกท่านขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองพระเจ้าพรพระเจ้าดูแลกัน
พระผู้เผยและพี่น้องชาวโลกทุกท่านนะคะชาโลมชาโลมค่ะ